ไอ้วิชาชีพบัญชีผู้สอบบัญชีรวยจริงหรือมันเป็นอาชีพที่กฎหมายบังคับให้นิติบุคคลเนี่ยต้องมีผู้สอบบัญชีลงลายมือชื่อรับรองในงบการเงินเขาณวันนี้มีถึง เก้าแสน กว่านิติบุคคลแล้วแต่ผู้สอบบัญชียังอยู่เพียงหลักหมื่นเอง ครับสำหรับผู้สอบบัญชีรับอนุญาตเนี่ยคุณสมบัติมีอะไรบ้างหนึ่งต้องจบปริญญาตรีทางบัญชีสองต้องมีอายุยี่สิบปีบริบูรณ์สามไม่วิกลจริตจิตฟั่นเฟือนอันนี้เป็นเรื่องปกตินะแล้วก็สี่ไม่ประกอบอาชีพที่ไม่เหมาะสมอีกอันนึงก็คือเรื่องของการฝึกงานจะต้องฝึกงานไม่น้อยกว่า สามพัน ชั่วโมงบวกไม่น้อยกว่าสามปีแต่ต้องไม่เกินห้าปีอันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขที่ถ้าใครสนใจจะสอบเนี่ยเปิดเข้าไปดูในเว็บไซต์ของสภาวิชาชีพก็จะมีรายละเอียดพวกนี้อยู่แล้วก็ขั้นตอนที่ยากที่สุดก็คือขั้นตอนที่สอบเนี่ยนะครับสอบหกวิชากฎหมายหนึ่งกฎหมายสองการบัญชีก็สองวิชาสอบบัญชีอีกสองวิชารวมแล้วหกวิชาสามารถที่จะสอบแล้วก็เก็บไว้ได้เรื่อยๆสะสมไว้ได้สี่ปีสอบวิชาแรกจนถึงวิชาท้ายอย่าให้เกินสี่ปีถ้าสี่ปีปุ๊บพอสอบได้ก็ไปขึ้นทะเบียนเป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาตซึ่งเขาสอบกันปีละสามครั้งนะครับโดยที่จะต้องเป็นสมาชิกของสภาวิชาชีพบัญชีด้วยแล้วข้อสอบเนี่ยผ่าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าสอบผ่านแล้วไอ้วิชาชีพบัญชีผู้สอบบัญชีรวยจริงหรือนิติบุคคลทุกนิติบุคคลเนี่ยนะครับที่อยู่ในรูปแบบบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนซึ่งห้างหุ้นส่วนเนี่ยถ้าเป็นห้างขนาดเล็กเนี่ยอาจจะใช้ผู้สอบบัญชีที่เป็น ta แต่ถ้าเป็นห้างขนาดใหญ่ที่มีรายได้เกินสามสิบล้านต้องใช้ผู้สอบบัญชีรับอนุญาตเช่นกันมันเป็นอาชีพที่กฎหมายบังคับให้นิติบุคคลเนี่ยต้องมีผู้สอบบัญชีลงลายมือชื่อรับรองในงบการเงินเขา ฉะนั้นผู้สอบบัญชีแน่ๆเลยคือไม่มีโอกาสตกงาน เพราะว่านิติบุคคลทุกวันนี้มันเติบโตจดเพิ่มขึ้นทุกวันเลยณวันนี้มีถึง เก้าแสน กว่านิติบุคคลแล้วแต่ผู้สอบบัญชียังอยู่เพียงหลักหมื่นเองฉะนั้นโอกาสตกงานเนี่ยเป็นศูนย์ นะครับอยู่ที่ว่าเราจะรับงานหรือเปล่าเรื่องที่สองเมื่อได้เป็นผู้สอบบัญชีแล้วเนี่ยมูลค่าในตัวเองเนี่ยมันจะสูงมากเลยเพียงแค่คุณสอบได้อะคุณก็จะมีมูลค่าแล้วเพราะลายเซ็นทุกครั้งที่เซ็นเนี่ยนั่นถือหมายถึงว่าเม็ดเงินที่เราจะได้มาค่าตอบแทนวิชาชีพที่เราจะได้มาส่วนมูลค่าเท่าไหร่ในในตลาดเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปว่ากันและลายมือชื่อเราเนี่ยสามารถเซ็นได้ตลอดชีวิตถ้าเราไม่ทำอะไรผิดพลาดไปนะครับไม่ถ้าไม่ผิดจรรยาบรรณพี่ๆที่เป็นผู้สอบบัญชีทุกวันนี้อายุแปดสิบกว่าเก้าสิบแล้วยังเซ็นรับรองงบการเงินอยู่เลยนั่นหมายความว่าไม่มีเกษียณนั่นเองนะครับหนึ่งไม่มีโอกาสตกงานสองมีมูลค่าของตัวเองในลายเซ็นเนี่ยตลอดชีวิตสามจะเป็นที่ยอมรับของบุคคลทั่วไปเข้าไปที่บริษัทไหนเนี่ยนะครับก็ได้คุยแต่ระดับผู้บริหารของกิจการที่จะเข้ามาปรึกษาเราและสุดท้ายก็คือผลตอบแทนที่ได้เนี่ยมันสูงกว่าวิชาชีพบัญชีโดยทั่วไปแต่วิชาชีพบัญชีโดยทั่วไปบางคนอาจจะมากก็ได้นะครับอย่างผมเนี่ยผมเป็นที่ปรึกษาด้วยเป็นวิทยากรด้วยทำบัญชีด้วยเซ็นงบด้วยผมก็อาจจะมีรายได้ที่มากกว่านักบัญชีทั่วไปนะครับฉะนั้นสี่ข้อแน่ๆก็คือหนึ่งไม่ตกงานสองมีมูลค่าในตัวเองจนตลอดชีวิตสามเป็นที่ยอมรับนะครับของบุคคลทั่วไปถือว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านบัญชีเพราะมันมีใบเซอร์รับรองนะครับสี่ก็เป็นรายได้ที่มีผลตอบแทนสูงสามารถดูแลตัวเองและครอบครัวได้